อาหารไทยอีสานแบบรสดั้งเดิมผสมผสานกับวัฒนธรรมที่มีมาช้านานทอดประสบการณ์ความอร่อยผ่านร้านตำต่อบรรยากาศร้านร่มรื่นอยู่ริมแม่น้ำ
ผสม ถ่าย ต่อ
ยกสกลนครมาตั้งอยู่ที่นี่ร้านเราเป็นอาหารอีสานแบบอีสานไทยพื้นบ้านนะคะ
เจ้าพระยา
อย่างเช่น chandelier จำลองจากปราสาทผึ้งสกลนครมา สวัสดีค่ะเชฟหญิงนะคะ signature ของเราที่แนะนำก็คือตำป่าหลวงพระบางนะคะ ก็จะเป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดเป็นเมนูสุขภาพนะคะ เมนูถัดไปก็คือลาบเป็ด ลาบเป็ดนี่เป็นสูตรของทางร้านนะคะ ซึ่งเราใช้เนื้อสะโพกเป็ดนะคะ กระเทียมดองนะคะ มาจากเชียงใหม่แล้ว เมนูถัดไปก็คือปลาเผาค่ะ ปลาเผาเนี่ยเราเผาและทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรลับจากบ้านดงมะไฟจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นนางเอกหรือพระเอกของที่นี่เลยนะคะ ก็คือเนื้อย่างจากโคนยางคำนะคะ ชื่อว่าเสือร้องไห้ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ แวะมาลิ้มรสลิ้มลองความอร่อยกับเราได้ที่ตำต่อสาขาสะพานพระนั่งเกล้า
บรรยากาศแบบเป็นกันเองผ่านฝีมือเชฟที่มีประสบการณ์ระดับพรีเมียม
คัดสรรแต่วัตถุดิบสดใหม่ผ่านเมนูพื้นบ้าน
กับร้านตำต่อสาขาพระนั่งเกล้าเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มลองแวะชิมความอร่อยกับอาหารพื้นบ้านเมนูฟิวชั่นกับร้านนี้ค่ะตำต่อแวะเลยอร่อย
มาลอง